ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ชูลส์เวิร์นนักเขียนและนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส ได้นำแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับ kraken ไปใส่ไว้ในนวนิยายเรื่อง twenty thousand Leagues Under the Sea ซึ่งมันปรากฏตัวขึ้นและเข้าโจมตีเรือดำน้ำอย่างนอติลุสของกัปตันนีโมจนเกิดการต่อสู้กับลูกเรือ kraken สามารถฆ่าชีวิตของลูกเรือนอติลุสไปได้บางส่วนนะครับ ก่อนที่จะพลาดท่าและหนีกลับลงไปยังใต้ท้องมหาสมุทรอีกครั้ง เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความลึกลับ และอันตรายของท้องทะเลที่เวิร์นต้องการนำเสนอผ่านนวนิยายแนวไซไฟของเขา ฉากการต่อสู้กับ kraken กลายเป็นหนึ่งในฉากที่น่าตื่นเต้น และเป็นที่จดจำมากที่สุดในวรรณกรรมคลาสสิกของชูลส์เวิร์นครับ อสูรกายหรือสัตว์ประหลาดจากใต้ทะเลลึก ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบนโลกภาพยนตร์ใน Pirates of the Caribbean ภาค Dead Man's Chest ที่ kraken กลายเป็นอาวุธสำคัญของกัปตันเดวี่โจนส์แห่งเรือ Flying Dutchman โดยมันถูกใช้เพื่อกำจัดศัตรูทุกคนที่คิดจะต่อต้านโจร ซึ่งมันสามารถจมเรือทุกลำได้ภายในระยะเวลาอันสั้น โดยหนวดขนาดยักษ์บวกเข้ากับพละกำลังที่มีมหาศาล